เอาสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube และกาย FC นะครับเบิร์ดสู่ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องไปสู่ทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวรถไถซิ่งนะครับ หากินในภาพบางเจ้าเวทเขียวที่เอากอกบักขามลงครับ บักขามสม สมจะแนมบ่เห็นตาผู้ใดผู้ใดกิน เอามาดูมาชมกันครับ ระหว่างกกขามกับต่อเขาจะเอาไหนออกก่อน บ่จักน้ำเขาคือกัน เขาเอาไหนออกอะคายอันนั้นแหละครับ เอ้าเก็บไม่สิดีตาหัวหน้านี่แม่ บอเบียอุบลนี่ โอ้ย เอาต่อเลยครับบัดนี้ เล่นต่อเลยพี่น้องโอ้ มา เบิ่มมา เฮ็ด โอ้ยฟงดงเลยบัดหนึ่ง โอ้ แห้งใช่ปะ เอาฟันเงาจังหน่อยครับ โอ้ เอา กระแทกแต่ต่อไว้แล่นไปใส่ก็ได้ โหดเกินหัวหน้า โอ้ โอ้ ไม่ยังมาหากเรื่องไอ้หุยอยู่แถ โอ้ แรงโพด บ่ต้องมาทายข่อยเสียเบียร์ ข่อยบ่มีรถเด้อย่ามาทายข่อย สิท้าทายตอนเขาตำก็ไม่สมัยเย็น ข่อยละเดี๋ยวตัวอย่างมันลงก่อน หา แล้วว่าเขาสิตำก็กดปั๊บรถสมบ่ ขึ้นไปโค้มมันก็ล่มแล้วนี่ รถมันแห้งอยู่แต่ใดนะ เอาไปปาดห้าก็เบิดเคยได้เอาแต่รถสมบ่ เท่าอันนี้แม่ <laughs> ตำรถตัว ไปปาดต้นหอมก็งอยเบะเท่าเลยเว้ยเอาเลยตัวนี้ เอา โอ้เอาอย่างสั่นเลยบอกครูบา แล้วล่ะ เอาย่อให้อยู่หน่อยนึง
อ๋อเส้นเจอเจ้า
<laughs> เฮ้ยอย่าไปหาดูถูกกกขามได้พอ เอา มันอยู่ทางนอนได้ครับ เอาสูตรได้หัวหน้า เอาต้องปาดแหละครับ เว้ยมันอยู่ทั้งโพ้นมันก็แกนอยู่ได้เห็นว่ากระไดเนาะ ว่าแต่มันกกหน่อย แล่นตำมาโลดแล้วเว้ยบานแม่นเหรอ กูว่า เฮ็ดจังสั้นเลยเว้ย โอ้ยขอโทษครับ ขากล้องบังกันมั้งหัน อย่าไปดูถูกมันสิลูก เห็นว่าจังสั้นมันก็มีหากอยู่ เอา ลองเบิ้ง เออ เบิ่ม เบิ่มเบิ่ม โอ้ โอ้ยได้แท้มันค่าเขี้ยวใหม่ตัวนี้วะ อย่าพ่อใหญ่แลนบ่ได้นี่ อย่าดันมาทางนี้ เอา ล่มละต้นหนึ่งครับ สุดยอดว่าขนาด
ต้นเต็มไฟเจ้าแล้ว
<laughs> เอาจงพอๆกันเพิ่นไม่คลิปหน้าด้วยครับเด้อนี่ครับ
ถ้าไหนเข้ามาไหนตัวบักกล้องสามตา
เอาเก็บไปเมียนครับ โอ้ แห้งแห้งแห้ง โทรศัพท์เอียงห้องก็หอดเที่ยงแบตเหลือ 15% ว่าซั่น
โอ้ยไงมาดิเดี๋ยวมันถ่ายหลายอะไร
<laughs> บักสามตานี่บ่แนวดีมันได้ตัวนี้
ถ่ายไหนลงมาได้สองคลิป
<laughs> กะย้อนบ่ทายมุมมือมุมเว้นคือเขา
ออกที่กับแม่งานไม้มูล
<laughs> อู้ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทำแน่กันเลยกันด้วยครับเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนละพี่น้องสวัสดีครับ